รีวิว iPhone 14 Pro ตัวนี้นะครับ ราคา 15,900 บาท เป็นตัวที่มีตำหนินะครับ ผมแจ้งไว้ก่อนนะ ตัวที่มีตำหนิคืออะไรนะครับ คือเป็นของมือสองเกิดจากการใช้งานนะครับ แล้วของมันไม่ได้สวยกริบนะครับ อาจจะเคยตกกระแทกมามีรอยนะครับ เคยเปลี่ยนหน้าจอมานะ การเปลี่ยนหน้าจอสาเหตุมันก็ง่าย ๆนะครับ สองสาเหตุง่าย ๆเลยนะครับ อันดับแรกคือ จอเสียเกิดจากอุบัติเหตุนะครับ เช่นทำตกนั่งทับ มีอะไรมาหล่นใส่นะครับ อันดับที่ 2 คือ เสียจากตัวมันเองนะครับ เช่นใช้ไปแล้วจอมีการช็อตอาจจะเกิดจากอะไรสักอย่างที่เราสาเหตุไม่ได้ หรือว่าจอมีลายอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนหน้าจอมานะ ตัวนี้นะครับก็ body โดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีรอยอะไรมากนะครับ ถ้าดูจากแผ่นหลังอย่างนี้นะ แต่ว่าตัวขอบข้างๆนะครับ ขอบด้านหน้าอย่างเงี้ย มันจะมีรอยนะครับ ก็แสดงเห็นว่ามันโดนอุบัติเหตุมานะครับ อาจจะตกหรือสไลด์มานะครับ แล้วมันก็จะมีรอยขอบๆพอเปลี่ยนจอมาก็จะประมาณนี้นะครับ จอตัวนี้มันก็จะเป็นจอ OLED แท้นะครับ แล้วก็มี Dynamic Island นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่จอแท้นะครับ ย้ำนะ มันคือจอ OLED แท้นะครับ เพราะว่าเกรดนี้มันก็จะมีแค่เกรด OLED เท่านั้นที่มันจะเป็น Dynamic Island ได้นะ ข้อเสียของตระกูลจอที่มี Dynamic Island ก็คือว่าอะไหล่ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ แพงมาก หาได้แต่ว่า อะไหล่แพงนะครับ แหมไอที่เช็ดของเรานี่มันใสดีจริงๆ อ่ะดูนะครับ ตัวเครื่องเดี๋ยวผมให้มันโฟกัสหน่อย ดูในนี้มันอาจจะแปลกๆนะแป๊บนึงนะปึ๊บให้มันโฟกัสก่อน อ่ะนะครับ ตัวเครื่องนะ นั่นผมปิด HDR ไปแล้วนะ มันก็ยังจ้าๆอยู่อ่ะ ตัวเครื่องนะครับตำหนินะครับ1คือเปลี่ยนหน้าจอมานะครับ เป็นจอไม่แท้2สแกนหน้าเสียนะครับ เกิดจากการกระแทกนะครับ3นะครับ ตัวกล้องมันจะใช้ได้แค่กล้องหลักนะครับ ก็คือคูณ1ถึงคูณ10นะครับ มันใช้ได้2เลนนะครับ เลน24มิลกับเลน48มิล 0.5 ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ telephoto ใช้ไม่ได้ เวลาเป็นวิดีโอนะครับ มันก็จะได้แค่คูณ6ส่วน ถ่ายบุคคลนะครับ ก็จะเป็น1 2 3อ่ะได้ตามปกตินะครับ ส่วนกล้องหน้า มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ มันก็จะเขาเรียกว่า แสงมันจะเข้าน้อยหน่อยนะครับ มันก็จะเกิดจากจอนั่นเองนะอ่ะเสร็จตัวนี้นะครับ การใช้งานอินเทอร์เน็ตปกตินะครับ เดี๋ยวผมมาทำการ test ซิมไปแล้วนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูอีกรอบก็ได้นะ โอเคนะครับ ช่องนี้มันเป็นช่องขายของมือสองนะครับทุกคน อาจจะไม่ได้รีวิวเรื่องการใช้งานละเอียดนะครับ ผมจะรีวิวเรื่องของสภาพสินค้ามากกว่า นะ โอเค Wi-Fi เดี๋ยวผมตั้งให้มันเชื่อมต่ออัตโนมัติก่อนนะครับ โอเค Wi-Fi ปุ๊บ อ่ะติดเรียบร้อยนะครับ เสียงลำโพงปกติดีนะครับ ปุ๊บ
สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับ จากร้านนาฬิกาวันพีชวอตวันนี้ครับผมจะมารีวิวนาฬิการุ่นนี้เลย
อ่ะนี่
GG-B 100 นะครับ ที่มารีวิวก็เพราะว่าผมได้เอานาฬิกาตัวนี้นะครับ ไปใส่เรียบร้อยแล้ว ไปใส่มาเป็นเวลาเกือบ
โอ้โหให้มันโฟกัสโฟกัสกลางหน่อย
2 อาทิตย์เลยเพื่อที่จะดูว่านาฬิกาตัวนี้มันมีอะไรดีและอะไรเด็ดนะครับ ที่สำคัญ เมื่อเดือนกันยายนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ดีมากๆของนาฬิการุ่น GG-B 100 ตัวนี้ ในประเทศไทยครับมีบล็อกเกอร์แล้วก็รีวิวเวอร์นะครับเอาไปรีวิวเยอะมากทำให้เป็นที่รู้จัก แต่ในเดือนนี้ครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ปรากฏว่านาฬิการุ่นนี้ดังระดับโลกไปเรียบร้อยแล้ว ดังยังไง
อ่ะปกตินะครับของเรื่องเสียงนะอินเทอร์เน็ตเป็นปกติอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันสามารถใช้ YouTube ได้นะครับอ่ะต่อมาเป็นการ test ไมโครโฟนนะครับ test ไมโครโฟนก็ง่ายๆนะครับแบบนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test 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 โอ้เมื่อกี้ผมเอามือบังลำโพงไว้อย่างงี้นะเสียงมันไม่ค่อยเข้าขอโทษทีอ่ะ ง่ายๆนะครับแบบนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test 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 เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเมื่อกี้มือผมไปอุดไมค์นะครับอ่ะตอนนี้มือมันไม่ได้อุดไมค์แล้วนะทุกคนนะและ test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test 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 นะครับอ่ะตอนนี้มือมันไม่ได้อุดไมค์แล้วนะทุกคนนะและ test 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 1 2โอเคตามนี้นะครับแล้วก็เรื่องซิมนะครับ ทำการ test ซิมผมบอกก่อนว่าซิมที่ใส่มันเป็นซิมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับมันก็จะขึ้น มันจะไม่ขึ้นสัญญาณแต่ว่ามันจะขึ้นว่าเป็นซิมของเครือข่ายไหนนะ เดี๋ยวผมจะบอก อ่ะโอเคเสียบไปแล้วนะครับ อ่ะเห็นไหมอ้าวสัญญาณขึ้นซะงั้นโอเคโอเค นะสงสัยผมมีซิม3ค่ายนะ AIS dtac แล้วก็ True Move นะครับครบเลย เข้าที่ cellular นะครับอ่ะนี่ขึ้นข้อมูลนะครับว่าเป็น True Move H ประมาณนี้แล้วก็ทำ eSIM ในเครื่องได้เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้จริงๆตัวนี้มันเพิ่งมานะครับแต่ว่าลูกค้าปิดไปแล้วก็ถ้าใครสนใจโทรศัพท์มือสองนะครับซื้อขายได้จริงนะครับมีการรับการหลังการขายก็ติดตามไปที่ Facebook ผมนะครับสรวิชญ์ กิจสมบูรณ์ภาษาไทยนะครับก็ถ้าดูบน YouTube ผมก็จะติดไอ้นี่ไว้นะเขาเรียกว่าอะไรนะ ลิงก์ไว้นะครับตัวนี้ก็ได้กล่องแท้นะครับมี serial number เสียดายนะครับไม่น่าประสบอุบัติเหตุมาเลยนะไม่งั้น แท้ครบกล่องอย่างนี้นะครับก็ได้ราคานะก็เอาราคาเบาๆไปราคาตำหนินะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยทุกคนเป็นกำลังใจนะครับผมไม่ได้ลงคลิป YouTube มา2เดือนแล้วนะครับเนื่องจาก ยุ่งด้วยนะครับแล้วผมก็ป่วยหนักช่วงพฤศจิกาแล้วถึงธันวาเดือนนึงเต็มๆนะครับแล้วก็ต้องไปหาหมอคาราคาซังอีกนะครับก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดใจให้ด้วยนะจ๊ะ